น้องจะมาให้อาหารปลา
ปลาอะไรครับ
อ่า
ปลาครับ
มีจักตัวลูกบอกเล่าเนี่ยบอกจะไทยอะไรมีจักตัว มีจักตัวครับ
เอฟปู
สิบตัว โอ้ย ตายแล้วไหนให้มันมึงดู
มันสิตก
โอ้ย <laughs> เพื่อเท่โลกจักสัตว์
อย่าให้แบบนั้น
โอ้ยเหียสะไส้ละ
อืม
ปลากับพ่อปลาบาทนี่โอ้ดูปลาคาร์ฟกิน
เอาเบิ้งเบิ้งปลาบานี่ นี่ที่ให้เขาน่ะ
เห็นไหมนู่นน่ะ
นั่นไง
เอาอย่ากินนะลูก
เก็บ
เอาให้ปลากิน
เก็บให้ปลาอีก โอ้เออเอาเก็บเก็บ
อืม
เป็นเด็กหน่อยนี่รู้จักโอ้โห
จัก จักรักสัตว์เป็นนิดหน่อยที่รักสัตว์ เขาสิขาปลานี่ให้อยู่ว่าซั่นจ้าพูดหน่อยสิบอกเนี่ยลูกบอกกับกล่องนี่ลูกลายเฮ็ดหยังครับ
มามาลาเอาอาหารให้ปลาครับ
เอาอาหารให้ปลาครับอย่าเอาเกือบโยนลงไปเด้อลูกพอบ่ลงไปเอาให้เด้ยินบ่ครับ
อืม
อย่างนี้อย่างยินครับตัวลูก
อืมครับ
ครับ ระวังตกด้วยครับ
หลายเยอะแยะเลยครับ
เหลือเยอะแยะเลยครับ ผู้ใดเฮ็ดเฮียครับ
ยิ่งใจเสียครับ
ใจเดียวโอ้ยตายละเออคิดจังสั่นละลูก
โอ้ย
ระวังมือเสียน
ปาดบักหลาเห็นอยู่บ่ลูกนี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่ง
มึงปลาพุ่นโอ้พุ่นนะ
ปาด
อยู่แถวบ้านนินจานะครับ โทรศัพท์ตกต่ำลงไปบ่ได้เบิ่งซ้ำครับ
อืม
โอ้อยู่แถวบ้านนินจาเลย
โอ
ยายา
ครับ
้
ยา
เออบ่เอาลงไปละ
ปลามันมาจากไหนครับ
ปานวางไหน
ครับ
มันสวัสดีครับเหรอบ่สวัสดีปลานี่ลูก
สวัสดีครับ
สวัสดี
เออ <laughs> สวัสดีงามๆตัวลูก สวัสดีก้มหัวนำ
และอันหนึ่ง
เท้าชิด ผู้เสียสอนวางไหนสวัสดีครับก่อนเร็วๆสวัสดีปลาก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
เท้าชิด เท้าชิด
สวัสดีครับ
ก้มหัว
สวัสดีครับ
เนี่ยนอนเลย
ใส่เกิบให้มันถือทางซะเกิน
ใส่เกิบก็ว่าถือข้างใส่รองเท้าไหม
ใส่เกิบ ใส่เกิบไม่ลูก
เปลี่ยนเกิบ
โอ้ยอย่าไป
โอ้จะไปจับเจ้าผู้ใดเหยียบ โอ้ย
โอ้ยจ้าหน่อย
เขาเหยียบขี่ม้ามาเหยียบปลาอีก
พระเจ้ายังบ่ได้เฮ็ดแนวขันเด้นี่
โยนไปเลย จิ้วฝุ่นอยู่แถวบ้านนินจาอยู่บ่ครับแถวนี้
แถวครับ
เด็กน้อยเบื่อบ้านครับส่วนออกมาทางนอก
อืม
ว่าอยู่บ้าน เบื่อบ้านอยู่หลาย
อุ้ยมีคนเฝ้าพร้อม
จ้าดูดูผู้ใดเฝ้าอะลูก
นี่นี่นี่ นี่พ่อใหญ่หยังเราเฝ้าน่ะ
ไปสวัสดีไปสวัสดีพ่อใหญ่นั่นก่อนนั่นน่ะแล้วยืนอยู่
พ่อใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับพ่อใหญ่บอกน้ำนี่ล่ะ
สวัสดีครับ
นั่นมีสองคน
มีสองคนผู้ผู้หนึ่งเฝ้ายืนเฝ้าอยู่
เออ ฮะ
ผู้หนึ่งยืนอยู่นี่
เรามาเฮ็ดหยังอยู่นี่
ถามแล้วเบิ่งพ่อใหญ่ฮ้อนบ่ครับ ตากแดดตากคนน่ะถามแล้วเบิ่งนั่นน่ะแล้วฮ้อนบ่น่ะลูกถามแล้วเบิ่งนั่น
ระบอน
เดี๋ยว ถามที่ละลูก
ระบอนครับ
เออแล้วบ่ฮ้อน <laughs> เป็นหยังคือบ่ฮ้อน
หนึ่งสองสาม
อ่ะพอแล้ว เอามามาปิดคลิปเร็ว ฝากติดตามเร็วๆนี่หันมา
ฝากติดตามช่องนินจาด้วยนะครับ
เออ
บ๊ายบาย
เป็นกำลังใจอะไรนะ
เป็นเป็นกำลังใจช่องนินจาด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายสิ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เออ